วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่
19
19 วันจันทร์เมษาครับ ประมาณบ่าย 2:59 นะ ตอนนี้ตกมาแล้วประมาณ 7 นาทีเศษๆได้ เบิงสะพานพระนั่งเกล้าฝั่งไซม้าซอย 7 นะ นี่ฝนธรรมชาติ ทำไมลุงต้องยืนตากฝนด้วยครับ มันเปียก
มีใครจะรู้ไหมเนี่ยว่าลุงคิดอะไรอยู่
<laughs> ประเด็นก็คือเขาจะมีคนถามว่าแล้วมันจำเป็นด้วยเหรือที่ผมจะต้องไปรู้ความคิดลุงอะครับ
ก็แน่จริงก็อยากจะให้รู้เหมือนกันแหละ
<laughs> ต้องแน่จริงด้วยนะ ถ้าแน่ไม่จริง ก็จะไม่รู้นะ <laughs> ก็อยากจะรู้แหละครับงั้นลุงเล่นลุงมาชื่นฉ่ำหรือชื่นชมกับ ฝนทำไมครับหรือน้ำธรรมชาติทำไมครับ
ก็แจ้งเพื่อทราบโดยตรงนะว่าคือ ไอ้ความนี้มันอยู่ในใจไปตั้งนานมากแล้วนะฮะตั้งแต่ปี 42 ทำให้ฝนตกฝนตกอะไรอย่างเงี้ยนะพวกนี้ เราก็พยายามเหลือเกินพอเวลาได้ทราบข่าวทางด้านความแห้งแล้งมาทุกปี
เดี๋ยวขอลุงถือก่อนนะผมไปเอาไมโครโฟนเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้ยินถือไปก่อนนะครับ ลุงพูดได้เลยครับ
ก็เลย พูดว่าไงเลย มันก็อยู่ในสำนึกมาตลอดว่า จะต้องคิดจะต้องทำอะไรยังไง เพราะ ไอ้เจ้าความร้อนแล้งเนี่ยเราเป็นคนลูกอีสานเนาะ เกิดมากลางทุ่งนา สภาพความที่มันแห้งแล้งเนี่ยมันรู้อยู่มันฝังลึกอยู่ ในวิถีชีวิต ทำนองนี้ฮะ แต่มันไม่ใช่จะเป็นลักษณะที่ เอาแพ้ชนะน่ะ มันก็บอกว่าทำไมทำไมอยู่นั่นแหละ <laughs> ใช่ไหมฮะยุคก่อนสมัยก่อนมันไม่ใช่อย่างเงี้ย ในน้ำมีปลาในนามีข้าวในอ่าวมีปิโตรเลียม ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทำนาทีใดมันก็ทุกปีพ่อทำนาเนี่ยพอเวลามา เอาผลสำลิดของงาน บ้านลุงเนี่ย ก็ได้ข้าวมากที่สุดในตำบลดอนจิก ที่บุญบางซ้าง มันจะมีผู้ อยู่ข้างๆประมาณสักหนึ่งท่านก็แล้วกัน แปลว่าใน5 ปีเนี่ย ไอ้ความสำเร็จของการทำข้าวขึ้นมาเนี่ย ก็ 3 ปีมากกว่าใครทั้งหมดนั้นก็เป็นเสมอแล้วก็เขาจะนำหน้าเป็นหนึ่งประมาณนั้นนะครับ ไอ้ความคิดนี่มันก็หล่อหลอมในวิถีชีวิตของชาวนาเนาะ แต่พอเวลามาทราบข่าวเรื่องของความร้อนความแรงมา มันก็เลยเกิดขึ้นมา ในกมลกันแล้วกันกมลในสันดานในกมลอะไรก็ว่ากันไปนะ
ครับ
ตั้งแต่ปี 42 เป็นต้นมานะก็เลยอ่ะ งั้นก็พอดีมันมาประจวบเหมาะในเรื่องของ ทางด้านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาพูดผ่านจอ ข่าว 2 ทุ่ม นะ ไอ้ลุงก็ฟังพอดีพอดี ก็บอกว่า วันที่ 28 เมษายน 2542 เนี่ยนะครับจะมีความร้อนแห้งแล้งในรอบ 40 ปีเท่านั้นแหละมันเหมือนกับมีอะไรมาชนหน้าอก มันก็พลิกกลับขึ้นมาเฮ้ยไม่จริงหรอกอย่างเงี้ย นะ จาก ไอ้2 โมงเช้าโทษ2 ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยครับ พอเวลาถึงตี 1ตี 2มันรายการของเรามันมีอยู่ทางด้าน แล้วก็พูดผ่านวิทยุเลยคอยดูนะวันที่28 เมษายนฝนจะตก ผิดถูกประการได้จะว่ากันเพราะเป็นอนาคต ว่าไปโน่นครับ เอาเข้าจริงโอ้โห ฝนมา3 วันทั้งคืนเลยนะจนได้รู้ว่าอ๋อไอ้แค่นี้เหรอ มันไม่ได้ยากได้แค่นี้นะเงี้ย นะแต่มันก็มั่นใจมาตลอดแล้วก็ซุ่มทำไปเรื่อยนะครับแต่มากได้น้อยก็ใครก็ไม่รู้ไปช่างเขาแต่ ไอ้เจตนาน้อยก็ดีต้นหมากรากไม้ก็ตามทีมันตกมามันจะร้อนแล้วต่างๆมันก็ผ่านมาตลอดนะ แต่พอเวลาถึงปี54ใช่ไหม
ครับ
ระเบิดเลย
ครับ
<laughs> ระเบิดเลยประกาศเป็นทางการเลยทางไทยรัฐเลยนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ทำให้มันระเบิดเถิดเทิง
ไม่ผมจะไปแล้วเนี่ยลุงโอ้โห เปลืองแล้วเนี่ยเปลืองตังค์
<laughs> ทีนี้ยิ่งชัดเจนนะเนี่ย
ครับ
นะไอ้ความชัดเจนมันแหลมคมมันยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็เลยทำให้ ความเชื่อมั่นในส่วนตัวมันเกินร้อยเกินร้อยทีนี้เราก็ถนอมตัวทีนี้ครับ นะถนอมตัวแปลว่าโอเคหลังจากปี50แล้วก็ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแต่ก็อดไม่ได้แหละ พอเวลามันแห้งแล้วเราก็ทำซุ่มทำไปเรื่อยแหละไม่ต้องไปบอกใครแล้วครับของบางนี้แต่เจตนาน้อยมันรู้กันแล้วกันทำนองนี้ครับก็เลยพอเวลามาถึงปีนี้นะครับประกาศเป็นทางการวันที่25 มีนา 2564 ที่แม่น้ำยมนะแล้วก็ไปทำอะไรต่างๆขึ้นมาจนกระทั่งจะทำถึงวันที่31 พฤษภาเพราะฉะนั้นวันนี้วันที่19 เมษายนใช่ไหมฮะเวลาบ่าย 2บ่าย 3 โมง ก็ดูเองกันแล้วกันว่ามันมายังไงแบบไหนนะฮะในเรื่องของฟ้าฝนเพราะฉะนั้นจึงจะให้ มันมามันก็ดีเนาะ เพราะเวลากำลังต้องการน้ำอยู่น้ำเหนือเขื่อนน้ำอะไรต่างๆพวกนี้แหละครับ ท่านที่ ประสบจะเป็นฝนมากฝนน้อยต่างๆนะมันก็หาค่าเฉลี่ยเวลานี้ครับแต่เวลามันนิ่งแล้วคอยดูทีนี้ฮะ มันจะมาแบบ ประมาณ ลุงก็คาดคิดเอาไว้ว่า กลางเดือนพฤษภาเนี่ยนะครับที่มันน่าจะ อะไร มันน่าจะ มองเห็นชัดเจนว่ามันจะทั่วไปประเทศไทยนะครับ แล้วก็มันจะยาวเหยียดเข้ามันเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมันหมดหน้าฝนไปโน่นนะครับ เห็นควรเป็นกันใดท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับทางใกล้ทางไกลทางตรงทางอ้อมทุกหมู่บ้านทุกตำบลจะให้ดีนะฮะเอาเครื่องวัดโดยเสียงว่าวันนู้นวันนี้ฝนตกเท่าไหร่นะลองกรุณาขอความกรุณาขอความกรุณา ลองรายงานมานะฮะผ่านจอของเราเนี่ยครับจะเป็น TikTok นะ TikTok ก็ดีจะเป็น YouTube จะเป็นเฟซก็ตามทีเนี่ยเข้ามาสู่ในช่องทางของลุงหงอกเคียวนิยี่ดูสิครับ ว่า เราลองแชร์กันนี่คือการพิสูจน์และทดลอง ก็แปลว่าทุกคนทุกท่านมีสิทธิโดยชอบธรรมเป็น World Wide Web คือพิสูจน์ร่วมกันกับสิ่งเหล่านี้ เราเคยได้ยินได้ฟังแต่เขาไม่พิสูจน์เขาพิสูจน์ในห้องแลบเขาพิสูจน์ในห้องเฉพาะของเขาเสร็จแล้วก็มาป่าวประกาศเป็นทางโลกสังคมต่างๆของเราประสูติมันพิสูจน์มันอยู่กลางแจ้งเนี่ยครับเราเรียกว่าใช้ nature เป็นแลบนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับทางด้านกฎเกณฑ์หลักการวิทยาศาสตร์ต้องมีนู่นนี่นี่1 3 4 5ต้องไอ้นี่ไม่ต้อง <laughs> มาเดี๋ยวก็ลุยมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ตามที่เห็นเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่า มันถึงเวลามันจะเป็น real time นะฮะ ลุงก็พยายามพูดจังนะเรื่องพวกนี้ ส่วนใครรับได้ไม่ได้ก็ดูสิครับถ้าหากฝนตกมาถามว่ามันเย็นสบายดีไหมทีนี้ คนในเมืองก็เดือดร้อนอ้าวแล้วทำไงทีนี้ แล้วคนชนบทอ่ะในเมืองกับชนบทถามว่าอัตราส่วนอะไรมากกว่ากันทีนี้ ข้าวทุกเม็ด พืชทุกต้นเอามาจากไหนมาจากในเมืองเหรอเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถช่วยคนที่อยู่ต่างจังหวัดหน้าเขาหลังเขาตรงนั้นต่างหากที่เป็นฐานเศรษฐกิจ ที่ชัดเจนที่สุดในประเทศไทยเนี่ยเอาป่ะ อาหารนี่คือเป็นของโลก ถ้าไม่มีน้ำยุ่งไหมครับทีนี้ บัดนี้เมื่อเวลามีน้ำมาแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งนี้มันมาถึงวันเวลาของมัน ก็เพราะอะไรก็ เห็นไหมมาแล้วเสียงร้องเสียงนี่คือผลธรรมชาติเขาจะมีเสียงร้องฟ้าแลบฟ้าร้องของปกติธรรมดาของเขากันแล้วกันนะนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงนะครับ มันไม่ใช่ อะไรต่างๆนานาก็สุดแท้แต่จะว่ากันนะครับนี่ก็คือใช่ละถามว่าลงทุนอะไรไหม กำปั้นกับหัวใจแล้วไม่เห็นอย่างนี้ <laughs> นี่ ลงทุนกำปั้นกับหัวใจเห็นอยู่นี่แหละครับเอาอะไรอีก <laughs> เห็นไหม ก็บอกว่าของที่มัน easy นี่นะ นักวิทยาศาสตร์จะมองข้ามไปก็เรื่องของเขานะฮะแต่เราก็ถือว่าธรรมชาติเนี่ยมันอยู่ในมือเราแล้วเวลานี้โอเคไหม นี่ธรรมชาติอยู่ในมือเนี่ยใครไปทำมันเห็นไหม นี่แหละก็เรียกว่าธรรมชาติอยู่ในมือลุงงอกได้เวลานี้เอาว่ะเห็นไหม <laughs> ให้มันโลไผ่ไผ่ ลูกชาวนาเต็มขั้นผู้มีแต่ว่าหัวใจนะยังไม่พอนะยังมีคำว่าศิษย์พระตถาคตผู้หยองแถวรู้แล้วจึงมาเล่าให้ฟังมีแล้วจึงทำให้ดู จบข่าวครับ thank you very much
ลุงขอขันหน่อยครับ